Try playing in a rock roll band. It's a long way to the top if you want to rock.
เจอแล้วค่ะคุณผู้ชมคะร้าน Mango Extra นะคะร้านค้าติดดาวอีกหนึ่งร้านของที่นี่นะคะที่ตามหากันมานะคะ เอ๊พี่เขาอยู่ไหนนะ ซื้อเสื้อหน่อยค่ะ อันนี้ใช่พี่อู๊ดเจ้าของร้านนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
พี่อู๊ดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจอแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมเจ้าของร้านร้านค้าติดดาวของที่นี่ค่ะก่อนอื่นเลยคุยกับพี่อู๊ดนิดนึงค่ะเป็นร้านค้าติดดาวของที่นี่ไม่ทราบว่าร้านของพี่อู๊ดเนี่ยขายเสื้อผ้าแนวไหนคะ
เป็นแนววัยรุ่นแล้วก็วัยทำงาน ของ กลุ่ม สุภาพบุรุษก่อนครับตอนนี้เราก็กำลังขยายเป็นกลุ่มสุภาพสตรีด้วยนะครับ
อ๋อ ค่ะ ก็เรียกได้ว่ามีทั้งเสื้อผ้าที่เป็นเสื้อยืดแล้วก็กางเกงใช่ไหมคะพี่
ครับ
และก่อนอื่นเลยต้องถามกันเลยว่าร้านนี้เนี่ยได้รับการติดดาวจากที่นี่ด้วยไม่ทราบว่าทำไมที่นี่ถึงได้รับการติดดาวคะพี่
เพราะว่าที่ร้านเราจะเน้นแบบคุณภาพแล้วก็พยายามหาสินค้าแปลกใหม่ที่ไม่ค่อยจะเหมือนใครใน
อ๋อ
ครับ
ค่ะเรียกได้ว่าสินค้าของที่นี่มีเอกลักษณ์ต่างจากที่อื่นเลยถ้าจะมาซื้อของแปลกๆที่ไม่เหมือนที่ไหนมาที่นี่
ครับ ครับ
นะคะคุณผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าข้างในเนี่ยมีเสื้อผ้ามากมายไม่ทราบว่าอย่างที่พี่บอกเลยมีทั้งเสื้อยืดราคาเนี่ยแพงไหมคะพี่
คือมีทั้งถูกและก็แพงครับมีเริ่มต้น150บาทจนถึงเกือบ300บาทครับเสื้อยืด
อ๋อเริ่มต้นเพียง150 บาทเองก็ถือได้ว่าไม่แพงนะคุณผู้ชมทีนี้เนี่ยจุดเด่นของร้านของพี่เลยคืออะไรคะ
ก็คือสินค้าที่ใหม่ๆไม่คงสไตล์ครับ จะเปลี่ยนแบบ
ก็คือมีใหม่มาเรื่อยๆ
ใหม่เรื่อยๆครับ
เรื่อยๆนะคะและทีนี้เนี่ยอยากจะถามนิดนึงค่ะว่าพี่ร้านเข้ามาขายของที่นี่เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะผลตอบรับ
คิดว่าต่อไปน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ก็เรียกว่ามีแนวโน้มที่ดีมาตลอดใช่ไหมคะแล้วก็หวังว่าจะดีขึ้นมาเรื่อยๆอีกนะคะ
ครับ ครับ
เราไม่ทราบว่าที่ร้านเนี่ยตอนนี้เนี่ยมาใหม่สุดๆเลยเนี่ยเป็นอะไรคะเป็นเสื้อยืดเป็นกางเกงหรือเป็นอะไรคะพี่
มีทั้งกางเกงแล้วก็เสื้อยืดครับอย่างเสื้อยืดก็จะมีพวกสินค้ากลุ่มดิสนีย์เราจะขายตัว original นะครับ
อ๋อเห็นมีกระเป๋าด้วยค่ะคุณผู้ชมเรียกได้ว่าสินค้าหลายๆอย่างให้ได้เลือกชมเลยใช่ไหมคะเหมาะทั้งสุภาพบุรุษหรือว่าสาวห้าวอย่างเราเลยค่ะคุณผู้ชมมันก็น่าจะได้เหมือนกันกระเป๋าอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะพี่
ครับ
ก็เรียกว่าตอบรับทั้งกลุ่มแต่หลักๆเน้นเป็นผู้ชายใช่ไหม
ครับ
ทีนี้ตอนนี้เนี่ยที่ร้านมีโปรโมชั่นอะไรหรือเปล่าคะ
คือมันจะมีมาเรื่อยๆครับอย่างเช่น ราคา200บาทเซลล์เหลือ150บาทคอโปโลปกติ199ก็มี150คือจะมีโปรโมชันมาเรื่อยๆมากกว่านะครับ
ค่ะ ก็เรียกว่าร้านนี้เนี่ยนะคะเป็นร้านติดดาวที่น่าสนใจอีกร้านนึงเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมสำหรับสุภาพบุรุษหรือว่าจะเป็นสาวห้าวอย่างเรานะคะคุณผู้ชม เอาเป็นว่าเดี๋ยวต้องขออนุญาตชมข้างในร้านด้วยนะว่ามีอะไรบ้างแล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณพี่อู๊ดมากๆเลยค่ะที่มาโปรโมทร้านให้เราด้วยนะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในดีกว่าคุณผู้ชมว่าจะมีอะไรที่เหมาะกับ
ครับ สวัสดีครับ
เราบ้าง
I can't get rid of you. I don't know what to do. I don't even know who is going on who. Yeah, yeah. 'Cause everywhere I go you fail. I can't get you out of my head. I can't pretend that I don't care. It's not fair. I'm being punished for all my offenses. I wanna touch you, but I'm afraid of the consequences. I wanna banish you from whence you came, but you're part of me now, and I've only got myself to blame.
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับเสื้อทีเชิ้ตของร้าน Mango Extra แห่งนี้นะคะแต่ว่าวันนี้ร้านทีเชิ้ตที่ส้มนำมาฝากคุณผู้ชมเนี่ยยังไม่หมดกันค่ะ เพราะว่าร้านติดดาวของที่นี่นะเขายังมีเจ๋งๆอีกร้านหนึ่งนะคะซึ่งเป็นเสื้อทีเชิ้ตเหมือนกันแต่ว่าร้านนี้เนี่ยต้องบอกว่าไม่เหมือนใครค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเขามีการ paint ด้วยมือด้วยฝีมือ handmade handmade สนใจหรือเปล่า ถ้าสนใจนะคุณผู้ชมตามเลย